สวัสดีครับ SK ครับกับคลิปนี้มา ชมในเรื่องของ หลักสูตรอบรมการฟอกเกียร์ นะครับบริษัท Skytech Innovation นะครับก็ได้ ร่วมมือกับกรมพัฒนาฝีมือแรงงานนะครับสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดนนทบุรี นะครับเราได้ร่วมกัน จัดหลักสูตรการฟอกเกียร์และการบำรุงรักษาเบื้องต้น นะครับสำหรับผู้ที่จะเข้าอบรมนะครับก็ต้องมีความสนใจด้านการบำรุงรักษา เกียร์อัตโนมัตินะครับแล้วก็มีความสนใจที่จะนำไปประกอบวิชาชีพหรือพัฒนา กิจการของท่านนะครับ หัวข้อนะครับก็จะ กล่าวถึงการบำรุงรักษาเกียร์อัตโนมัตินะครับจะไม่ได้เน้นในเรื่องของการซ่อมนะครับเป็นการบำรุงรักษานะครับ จากนั้นนะครับก็จะมีในเรื่องของเทคนิคการเลือกใช้น้ำมันเกียร์อย่างเหมาะสม นะครับ หัวข้อที่3นะครับก็จะเป็นเทคนิคการฟอกเกียร์ด้วยเครื่องฟอกเกียร์ นะครับระบบใหม่นะครับระบบคอมพิวเตอร์นะครับ ข้อที่4นะครับเป็นการใช้งานเครื่องฟอกเกียร์นะครับซึ่งข้อ3ข้อ4ก็น่าจะเป็นข้อเดียวกันนะครับ แล้วก็ข้อสุดท้ายก็จะพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของปัญหาต่างๆนะครับที่อาจเกิดขึ้นนะครับระหว่าง การฟอกเกียร์หรือปัญหาที่เกิดจากการใช้งานของเกียร์อัตโนมัตินะครับ สำหรับผู้เข้ารับขออภัยนะสำหรับจำนวนที่จะเข้าอบรมนะครับเราจะรับ ไม่เกิน25ท่านนะครับเพราะว่าจะได้ อาจารย์จะได้ให้ความรู้ได้อย่างทั่วถึง นะครับ แล้วก็ มีคำถามอะไรต่างๆก็จะได้ถามกันได้อย่างใกล้ชิดนะครับสำหรับค่าใช้จ่ายนะครับ 4,000 บาทรวมแวตแล้วนะครับระยะเวลาการอบรมก็3วันนะครับเป็นวันจันทร์ที่5ถึงวันพุธที่7ตุลาคมนะครับเวลาก็ประมาณ9โมงถึง16นะครับเป็นเวลาราชการนะครับ สถานที่นะครับก็เป็นสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดนนทบุรี นะครับตั้งอยู่ที่ตำบลบางม่วงอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีนะครับถ้าท่าน ใช้ Google นะครับหาพิกัดก็จะหาเจอได้ทันทีนะครับมีอยู่ใน พิกัดอยู่แล้วนะครับผู้ที่ผ่านการอบรมตามเกณฑ์นะครับหรือ ตามจำนวนชั่วโมงนะครับที่กำหนดนะครับก็จะได้รับใบประกาศนียบัตรด้วยนะครับจาก สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานนั่นเองนะครับ สำหรับท่านที่สนใจนะครับก็ สามารถติดต่อ ลงทะเบียนได้นะครับ ทาง LINE แอดของ สกายเทคชอป ก็ได้นะครับหรือ ทางผู้ประสานงานที่มีรายชื่อดังต่อไปนี้นะครับ5ท่านนะครับท่านสามารถติดต่อลงทะเบียนได้เลยนะครับ แล้วก็สำหรับบัญชีที่จะชำระค่าอบรมนะครับ ก็เป็นบัญชีของบริษัท สกายเทค อินโนเวชั่น นั่นเองนะครับ โอเคนะครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับ ก็รีบลงทะเบียนกันเลยนะครับ ช่วงนี้งานฟอกเกียร์เป็นงานที่ กำลังฮิตที่สุด นะครับ โอเคครับ SK ขอบคุณครับ สวัสดีครับ